Beginning ring countdown. Extended energy mag here. Level three. Three. เลจ์มูบ้าเฮ่เฮ่เฮ่บอยเลดเป็นของฉันมาเอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามากันแบบแกรกแนวกันเลยจริงๆนะครับอ่ะ ลืมไปเปลี่ยนไปล์เสียงี้เป็นภาษาไทยอ้ษสามีภาษาไทยแต่ลืมเปลี่ยนมาใช้นะโอ้ม y ก o d อ้เอาละครับสวัสดีาผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Apex Legends Mobile ทังเองนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในโมดจัดอันดับทีม แบล็กเทนรอยเยอร์นั่นเองนะโอ้โอ้ตจเอ้ย่ะจำมาสเตอร์เป็นของฉันไปต,ตรงนี้เพื่อไปแจกไหมใบรุ่นเมืองหลวงป่อยเซนตานซิตี้ Ooh, ooh, ooh. บวกกันย <source> ับยับครับจังหวะนี้ยิ่งบวกเยอะยิ่งมากประสบการณ์นะฮะเอาไปืนกระสุนนะกระสุนเหลืองวันนี้นะครับเราจะใช้ปืนสามสูนหนึ่ง ปืนคู่บุญคู่บารมีของเรานั่นเองนะฮะระเบิดมาอีกแล้วนะใจเย็นเพื่อนอย่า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 ปาเล่น round one beginning ring countdown ้ยังเป็นมีคนยิงหอมทีจะบวกแล้วเพือ่อนไอ้กล <c oughs> ิ่นอ้าเฮ้ยเฮ้ยหว ยามหนังให้ศัตรูใครมันยิงควันมาทีมเราจงฟื้นขึ้นมาเมื่อกี้ศัตรูดาวหรือว่าแตกวะโอ้โหอดฟินอีกเลยฮะชาร์ตก่อนให้ไ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาชาร์จก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเอาฟีนดูว่ามีฟีนิกซ์คิสด้วยให้ตายนะหายแล้วอยู่บนหัวปอดแตกปังเรียบร้อย โอ้โหปืนสามทุนหนึ่งเอามาเสพถึงที่สุดยอดเนี่ยสามทุนหนึ่งของเราชนะแล้วบอกเลยไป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 หืมวทำอะไรเว้โอ้ยร โอ๊ยตายเลยไอ้เราก็ไปหลงกลเบื่อซะงั้นอ่าม็ดชิดเก็บสักกล่องแล้วกันเฮ้ยแทงเป็นบอกบ w a บ k w อ l แท t t a ี k กระสุนหมดอ้าวโดนนะ มาสองมาสาม 3, แล้วก็ฟินิคเคอะไรอ่ะเขาเนี่ยเขา,เขา,านะเขาเรียกอยะไรวะเนี่ยสิ่งเล็กๆดิบอ่ะเอาถอย he he boy. Recharging my shields. Siêu. Bạt tên dài vậy? Bạt đi Contact. Reloading. Taking a knee. Thủ. Reloading. Cái súng đẹp Reloading. Oh, quan gì đó, anh tài Contact nhà ba mới hiện. Give me a sec. Recharging shields. Select này, select. Replicator being gì này quá. Patching myself up. Đã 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 เขา,ายินอยู่ไม่สนใจฮะเก็บของแตกกดแตกใส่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 ปีกอะไรวะเนี่ยชิลแบตเตองงรี่ปีกฮะสาดจุกนะฮะอย่างวันนี้อ้อมมาแล้วไง อ่เอ๊ะเราได้สองคิววะสุดอยอดาารจริงๆฮะคนคนนี้เขามีธรรมดาจริงๆนะฮอ่าเก้าเก้าออกมาโอฟินิกไม่เอาฮะสิ่งที่เราต้องการก็คือบินใส่ฮะ อ้เก้าเก้าตำแนึงใสกระสุนแปบเพื่อนล้มเหรอวาเพื่ตายเนี่ยโอ้ยโอ้ยกดผิดฮะบังฮะเยวเดี๋ยว แมสที่้อยากอยากได้กระเป๋าว่ะไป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 หากระเป๋าให้ทีเพื่อนเก็บออโต้นี่มันดีจริงๆนะ Let's this go โดนโดนยิงไม่โดนโอ้โหยิงโดนยิงไม่โดนอ่าอย่าเพิ่งไปไม่รอรอผมด้วย please please don't stop ไม่ตายเด็กคนที่ไหนหมดละเอ่อไม่เห็นใครเลยชิืทำ <c oughs> ไมถึงกดแบบนี้ได้ล่ะ เ h ลล t here เแบตเตอร r here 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 ปว่าเห็นหรือเปล่าวะเียงที่แปเดียวเดี๋ยวเดี๋ยเดี๋ยวมมากไปแล้วนะุนมันจะมากไปแล้วุน ไปรุ่น R99 อะปาดเข้าให้ปาดเข้าให้ปาดเข้าให้นี่ไงหมัดตรงสองสามมัดกระสุนหมดทั้งสอง,สองปืนเนี่ยกระสุนยิงจนหมดเรากำปั้น รับมาตรงนี้ถึงมึงก็่ออกแย่ยิงเล่นประหยัดจริ go go g o go go let's go เฮ้ยไปไหนวะ บบตั้งหลักแป๊บมีขนาดยิงฟรีนะเนี่ยเรื่อะไรวะเนี่ย อาจาร์เอ๋ตัวเองอยู่ตรงไหนนะอ่ะอ่ะหมดแล้วนี่หว่าเฮ้ยเอ๋เราคิดว่ายังเหลือเอ๋ตายแต่เก็บเก็บเอโต้ะะอ้าลืมสักหน่อยสักหน่อยช่วย โอเคเข้าวงไปเพื่อนอยี่เสียงปืนเสียงปืนเสียงปืนตามเสียงนั้นไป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 โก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 ใจมันเรียกร้องต่อเสียงนั้นคอนแทคคอนแทค โอ้โหยิงลมคมคลิปสม,มัยไหนฮะเิงฮะเบิองช็อตนี้ช็อตนี้ฮะมันจะเก็บอาร์สตาร์มาเป็นช็อตที่ สองทางสิดหายแล้วสองใจยังพอว่าสองทางไม่ไหวนะฮะโอเคเพื่อนคำให้อยู่ฮะรุยีรีใดุนอาเ้น R99 จัดไป3 0มนหนึงไม่ต้องอาเกาจัดเองฮะจังหวะนี้ถ <c oughs> ามจริง นเอ้ยสกิลหลบฮะไม่โดนดูเหมือนจะมีตี้มาแจมถามจริงเงี้ยอา์ตารบอย ฉันต้องการแช่เออเออยังกระเป๋าฟ้าอยู่เลยวะอ,อ,ยอ,อันนี้เสียงปืนเสียงปืนขอนชาดขอนชาดเพื่อนานดูตามมาเลยรู้จักเปล่าไวรุ่นเลือดร้อนนะ Give Recharging shields. me sec. a ถึงะจะแก่แต่ก็ยังเก่าถึงจะเก่าแต่ก็ยังแก่เย้งไงหนวะหมายถึงเพื่อนอะอยู่ไหนโอ้พวกมึงปุ่มบิ๊กงอวแต่ฟาร์มอยู่นั่นแหละโอ้ยังของยังไม่พอเหรอเพื่อน ตายแทบไปนะรอชุบกูด้วยเพื่อนุยทองโอ้แม็คโอ้แม็กูบว่อ่าเเราหาเป็ยิงขาเขาทำไม

ตายเลยเพื่อนอยู่ตรงนั้นหมดไปละเฮ้ยเพื่อนมันไหนจะมากูถามจริงพวกฟุบชุกหลบแบบดิจิตอลแต่ว่าชาร์จเกาะแล้วก็วิ่งไปหาเพื่อนไอ้พวกบ้านี่มัน โอ,อ้ยโอยเมื่อไหรยังจะมากูถามจริงโอ้เขาบวกกันยับเลยเนี่ยมึงมอช้อปปิ้งทำฟาร์มเอาเอาของไปเกมหน้าเลยได้เฮ้ยตายเลยขึ้นจิบลายไปสิโอ้มึงยังฟาร์มไม่เลิกโอ้ I'll stop boy, you in progress. Reloading, Reloading. you right on that. Firing, contact. Are you right Replicator being delivered. Mày quay lắm nèo. Mày quay lắm nèo. Reloading. Reloading. Sì, bên này. à nèo. Mày quay lắm Recharging my shields. Eh. Rặt ra. Thăm, anh lại còn anh สนุกจังเ้ยไม่เอาว้เเบอร์ที่จเ,เล่นึ่งนัดที่หัวใส่เลยครับใส่จอดๆนี้ครับสองทีมสุดท้าย ไอบาเอเย้ยอดยิงจนหน้าาหยโอ้โหแชมเปี้ยนฮึตายแค่ว้าวยิยงไปสองพันสองแล้วอเพียรมันยิงไปสองพันหกได้ไงวะกูเห็นมันฟาร,ร์มอยู่ทั้งนั้น เแล้วกูี่คนที่ไล่ยิงคิวไล่คิวเขาแต่ให้ตายเถอะเอาเป็นว่าถ้าเป็นเพื่อนชาบคลิปนี้ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเย <Yeah S 2> ่บ๊ายนี่เวลอัพด้วยวะอ่ะก่อนไปนะะ จะให้ทุกคนเห็นว่าผมนั้นดวงดีแค่ไหนนะฮะในการโชว์สีม่วงไม่ก็สีทองไปนะฮะสีทองได้ไปแบบสองนะทองอีกทีจะเป็นอะไรไปอ,อันนั้นแนะ่สีม่วงนะฮะวัดวัดแตฟักคือดู สีฟ้าร้อหาสิบสีม่วงร้อยยคืออะไรกันครับเนี่ย oh, โอ้ m ม goodness w ้ o เจอไหมฮะ